สวัสดีครับ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมจะ พามาสาธิตวิธีการที่จะใช้ หัวตอกกับ ต้นยางนะครับ เริ่มต้นนะครับ อุปกรณ์ที่ถนัดนะครับจะเป็น ค้อนตัวนี้นะครับค้อนตัวนี้เป็นค้อนตอกตะปูซึ่ง เป็นไซส์ขนาดเล็กครับน้ำหนักก็ กำลังพอมือนะครับที่ผมใช้นะครับ อุปกรณ์ก็คือ ตัวนี้จะเป็น หัวเจาะนะครับคือตัวแทงเข้ากับต้นยางสมมตินี้เป็นต้นยางครับผมจะ สาธิตให้ดูอีกทีหนึ่ง ส่วนที่นี้เป็น ตัวที่กระจาย ethylene นะครับ โอเคนะครับ ผมจะวางอุปกรณ์ไว้ก่อน โอเคนะครับต้นยางนะครับควรที่จะเลือกทิศทางใดทางหนึ่งก็ได้นะครับความสูงจากพื้นมาก็ประมาณ50เซนนะครับ หรือต่ำกว่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับก็ง่ายๆคือหัวเข่าเรานะครับ เห็นไหมครับ50เซนเป๊ะเลยนะครับ โอเค ก็วิธีการนะครับเราก็ ขูดขูดผิวแบบนี้นะครับ ไม่ต้องถึงขนาดที่ ให้น้ำยางมันไหลซิบๆมานะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเราต้องหมุนออกก่อนนะครับ จริงๆแล้วมันจะมีตัว เป็นหัวนำนะครับพอดีมันอยู่ในไร่ผมไม่ได้เอามาเนาะ ผมก็จะสาธิตวิธี ตัวนี้นะครับเราจะตี เข้าไปประมาณ2มิลกว่าๆนะครับคือให้อยู่นะครับอย่าให้ถึงขนาดไปโดนเยื่อเจริญ ของยางพารานะครับ โอเคนะครับ เราก็ตีเข้าไปนะครับจริงมันจะมีหัวตอกนะครับ นี้เข้าไปแล้วนะครับพอเข้าไปแล้วเนี่ย รุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่นี้เราดูให้ดีนะครับว่ามันจะเป็นยืดหยุ่นอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น จุ๊บนะครับ อ๋อมันจะมีโอลิงนะครับตรงนี้ก็มีโอลิง กล้องเข้ามาดูเลยครับนี่มีโอลิงนะสีดำๆเหมือนกันนะครับให้ไปก็จะมียางโอลิง2อันนี้นะครับโอเค ขั้นตอนนั้นคือ เราจะต้องบีบให้เรียบร้อยนะครับ ขอโทษครับเราขันไปเรียบร้อยแล้วก่อนค่อยบีบก็ได้นะ ขันเข้าไปเราพยายามจับ ด้านนี้หมุนนะฮะอย่าไปตรงนี้นะมันจะขาดง่ายนะครับเราก็จับตรงนี้ไว้ด้วย เราจับตรงนี้ไว้ด้วยนะครับหมุนให้พอตึงมือแล้วก็ได้แล้วครับส่วนก่อนที่เราจะใส่ตรงนี้เรา เพื่อเราจะทดสอบว่าสิ่งที่เราตอกไปเนี่ยมัน รั่วไหมนะฮะถ้ารั่วหมายความว่าเวลาเติม ethylene ไปมันก็รั่วอุ้ย จะตัดออก ก็เมื่อเรากดอย่างนี้นะครับเราต้องระวังนะฮะเมื่อกี้หลุดไปทีละ เราก็ใส่แบบนี้นะครับ อย่างนี้คือแสดงว่าไม่รั่วนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เติม ethylene เข้าไปพอเติม ethylene เข้าไปมันก็ ตัวนี้ก็จะป่องขึ้นมาเลยนะครับ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดไม่ต้องเติมให้มันแข็งมากนะครับคือให้มันป่องประมาณนี้นะครับ วันนี้สมมุติว่าวันที่1นะครับ เว้นไปอีก2วันนะครับวันที่2วันที่3วันที่4เรามาเจาะนะครับ วิธีการเจาะก็คือ ผมเอามือไว้3นิ้วนะครับ ตั้งตรงนะครับ แล้วก็ ย้อนทะแยงมานะครับ แล้วก็ดันไปปกตินะครับดังกึก มันก็จะมีต้นยางมันจะมีเยื่อเจริญ จากผิวไปนะถึงเนื้อไม้เนี่ย มันก็ดังกึกเองนะไม่ต้องกลัวนะโอเคนะครับเวลา เราแทงปุ๊บ45องศาเสร็จเรียบร้อยเราก็ดึงออกนะครับ ก็เราก็ ต้องจำได้นะว่าเราแทงตรงไหนนะ นี่คือแบบนี้ฮะน้ำยางก็ไหลๆมานะครับ พอวันที่4เสร็จแล้วผ่านไปอีก2วันนะครับ ผ่านไปอีก2วันก็คือวันที่4แทง วันที่5หยุด วันที่6หยุดนะครับวันที่7นะครับเราก็มาแทงฝั่งตรงข้าม3นิ้วเหมือนกันครับ ก็ ประมาณ45องศานะครับแทงปึ้ง เหมือนกันนะแล้วก็ ใส่หลอดไปนะครับ เมื่อกี้เราแทงวันที่นะครับวันที่7ใช่ไหมครับ7เราก็หยุดไปอีก2วันนะครับ2วัน7 8 9หยุดนะครับวันที่10แทงนะครับแล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งทางนี้นะครับทางด้านนี้เหมือนเข็มนาฬิกาอันนี้เป็น9นาฬิกานะครับแล้วก็แทง วิธีการแทงเราก็ตั้งนี้ก่อนแล้วก็แทงตึ้งเข้าไปอย่างนี้นะครับ ความจริงไม่ต้องห่างขนาดนี้นะ คือประมาณ2นิ้วเรานะครับ เมื่อกี้วันที่10ใช่ไหมครับ พอวันที่10แทงวันที่11นะครับเราก็มาเติม ethylene ครับ ethylene มันเริ่มพร่องแล้วครับคือผมจะให้แทง3ครั้งนะครับ ก็คือรวมทั้งหมดประมาณ10วันนะครับ1เดือนเราจะ เติม ethylene ประมาณ3รอบเท่านั้นนะครับ พอวันที่11เติม ethylene ใช่ไหมครับ วันที่11เติมก็เหมือนเราหยุดไป1วันแล้วเหมือนกันนะครับ11 12วันที่13เรามาแทงครับคือมาแทงฝั่งตรงข้ามนะครับ ประมาณตรงนี้นะฮะ45องศาเหมือนกันแทงตึ้ง นะครับ เราก็ใส่หลอดไป แทงไปตรงไหนจำไม่ได้ละ <laughs> พอดีไม่ใช่ต้นยางนะฮะมันถ้าเป็นยางต้นยางถ้าเรานะมันน้ำยางจะไหลออกมาทันทีแต่ถ้าเราแทงช้าแต่แล้วทำไงต่อครับ เมื่อกี้ 10แทง11เติม10 12หยุดวันที่13แทงนะครับ13หยุดอีก2วันนะครับ13 14 15 16ครับ16เราก็เลือกเอาก็ได้ครับว่าเราจะเอาฝั่งไหนนะครับให้เป็นตามนาฬิกาไปเลยนะครับโอเคเราอาจจะมาเอา ทางด้านนี้นะครับ แทงไป แทงไปแล้วเสร็จแล้วนะครับเราจะมาทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็แต่ส่วนมากก็คือเอาตรงข้ามเสมอนะครับ ก็แทงไปตรงนี้นะครับ เว้นไปเหมือนกันครับอันนี้ระวังอย่าให้มันโดนหัวมันนะครับ เหมือนกันครับเราก็แทงฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งนี้ ทั้งหมดได้ประมาณ10ถ้าเอาจริงๆคือประมาณ10เข็มนะครับ10เข็มก็ประมาณเดือนกว่านะครับแต่ว่า มันมีสูตรที่ผม เราไม่ต้องขยับหัวตอกบ่อยนะครับเราโดยการที่หาช่องว่างนะอาจจะคือการขยับออกไปให้รอบวงนี้นะครับ อันนี้ท่านลองทำดูนะว่าวิธีนี้คือการขยับหัวจ่ายแต่ละครั้งมันใช้เวลานิดนึงนะครับทีนี้ถ้าแบบนี้ ที่เราทดลองแล้วเนี่ย คือใช้ รอบวงกว้างขึ้นนะครับ รอบวงกว้างขึ้น ถ้าต้นยางใหญ่ก็คือสามารถ ได้3วงเลยนะครับ3วงนี้บางที 3-4 เดือนเลยนะครับถึงจะขยับทีหนึ่งถ้าต้นยางเล็กเนี่ยก็บางครั้งนี่มันอาจจะไม่ออกเท่าไหร่นะครับก็คือ อาจจะใช้รอบเดียวก่อนหรือลองเข็มไปมากกันเราพยายามที่จะให้มันซ้ำกันนะคืออย่าให้มันต้องให้มันสลับวางนะฮะ สลับเอานะครับ สลับเพราะว่าท่อน้ำยามันจะเวียนมานะครับปกติเราก็กรีดตัดต้นยางรู้ใช่ไหมครับ ทีนี้การน้ำยางจะไหลลักษณะเดียวกันครับ โอเคนะครับผมก็จบคลิปเวลาการ ติดตั้งหัวแล้วก็แทงต้นยางประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับพี่น้องชาวสวนยางพาราแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องชาวเกษตร รบกวนท่านที่จะฝากกดติดตามนิดนึงนะครับแล้วก็เราจะนำคลิปดีๆนำ การติดตามผล ในเชิงเกษตรมาให้ท่านชมอยู่เรื่อยๆนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ